สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสลาม สลามก็จะมีตั้งหลายสูตรเลยนะ เดี๋ยวนะคะ สูตรแรกนะคะจะเป็นสูตรนี่ สูตร water soda เราขอฉายแสงนะคะ มันโอเค ถ้าเป็นสี ถ้าสีใสแล้วมันเป็นขุ่นเราก็จะเรียกว่า dirty water นะคะ ก็คือน้ำสกปรกนั่นเองค่ะ เราก็ขอเล่นไม่มากนะคะ สูตรนี้ค่ะ สูตรไอศครีมค่ะ เราใส่โฟมคิราอิลงไปนะ ใครอยากให้สอนทำสูตรไหนก็เม้นมาเลยนะ สูตรต่อเออไปนึงนะคะ สูตรต่อไปค่ะ สูตรนี้เลยสูตร bread หรือสูตรขนมปังนะคะ อ้าว สีจริงๆนะคะ มันขาวมากๆเลยนะ สูตรต่อไปจะเป็นสูตรนี้ค่ะ สูตรมัชเมลโล่นั่นเองค่ะ นะคะสูตรต่อไปค่ะจะเป็นสูตรนี้ สูตร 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 สูตรโยเกิร์ตนะคะ สูตรโยเกิร์ต ยืดนุ่มเด้งด้วยนะคะ อุ้ย เนาะเดี๋ยว สูตรต่อไปเลยนะ ปิดฝาก่อนนะคะ นะคะ สูตรนี้ค่ะจะเป็นสูตร สูตร สูตร สูตรอะไรนะเดี๋ยวคิดก่อน ตั้งชื่ออยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอ็ม อ๋อจำได้แล้วค่ะ สูตรไอศครีมค่ะ อัดไปสองนาทีแล้ว สูตรสูตรสุดท้ายนะคะสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะชื่อสูตรว่า สูตร แครอท เป็นอย่างนี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย